ลงมาไหม อ๋อ มาเก็บอันนี้กับแม่เนี่ยมา มาเก็บช่วยแม่นี่เร็วเร็วเร็ว มันเยอะมากเนี่ยมาเร็วมาเก็บช่วยกันเร็ว มาเก็บช่วยแม่หน่อยเร็ว มาเก็บช่วยแม่หน่อย เร็ว มาไหมเก็บช่วยแม่ไหม มัน เน่าหมดนะเนี่ยลูกเนี่ยมันยังไม่สุกเท่าไหร่เลยเนี่ย เริ่มเน่าแล้วเนี่ย ฝนตกใส่ก็เน่าเลยเนี่ย เดี๋ยวแม่ไปดูทางนี้ดิ เลือกเก็บเอา เป็นบางลูก เริ่มแตก ยังไม่สุกดีเท่าไหร่ แต่ว่าต้องเลือกเก็บเอาค่ะ มาดูใกล้ๆ พี่น้อง ต้องเลือกเก็บเอาเด้นี่ เนี่ย มันยังไม่สุกเท่าไหร่เนาะ เนี่ยค่ะ ยังไม่ได้สุกมากเท่าที่ควร เนี่ย พี่อิงก็จะเลือกเก็บเอาเด้อนี่เด้อ เนี่ยค่ะ ให้พี่น้องเบิ่ง นี่จ้ะ ต้องเลือกเก็บค่ะ เพราะว่าถ้าบ่เก็บช่วงนี้ มันก็สิแตกเนาะพี่น้องเนาะ นี่มันก็สิเป็นรอยแตกแบบนี้จ้ะ เนี่ย เพราะว่าฝนตก ฝนตกมา 3-4 มื้อ ติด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 กัน แล้วก็ลมแฮง กิ่งก็ลู่ลงเบิดพู้นน่ะ แล้วมันก็หนักนำค่ะ นี่ล่ะ ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่าเป็นหยังพี่อิงจั่งต้องรีบเก็บอันนี้ เดี๋ยวพี่อิงให้เบิ่งอันนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้า หันบ่ อันนั้น อันนั้นน่ะ มันก็สิเน่าจั่งซั้นน่ะค่ะ เพราะว่าฝนตกมาใส่แล้วบัดทีนี้ พอมันเริ่มสิแก่แล้วฝนตกมาใส่เนี่ย มันก็สิแตกเด้บัดทีนี้ พี่น้อง นี่นี่นี่ มันเริ่มเน่าจั่งซี้เด้อนี่เด้อเนี่ย เห็นบ่คะเนี่ย พอฝนตกมาใส่มันก็เริ่ม นี่ พี่น้องจ๋านี่ เน่าเลย พี่อิงก็เลยว่า สิเริ่มมาเก็บมันแล้ว อันใดที่เก็บได้ก็สิเก็บ อันจั่งหน่วยแดง หน่วยอันจั่งซี้เด้อนี่ค่ะ พี่น้องค่ะเนี่ย เก็บได้แล้วเนี่ย นี่ เนี่ย แล้วมันก็เริ่มแตกก็มีค่ะนี่ เห็นบ่ เห็นบ่คะพี่น้องนี่ เดี๋ยวเด้อนี่ นี่นี่ เดี๋ยวพี่อิงเอาให้เบิ่งค่ะ อยู่ในกล่องนี่ค่ะ นี่ เห็นบ่พี่น้องเนี่ย มันสิเริ่มแตกแล้ว แต่ว่ามื้อนี้พี่อิงสิเก็บไปเพื่อว่าพี่อิงสิเอาไปเฮ็ดอันเชิดนี่ สิเก็บไปเฮ็ดเชิดนี่ก่อนค่ะ เพราะว่าได้สูตรมันมาแล้ว นี่ เห็นบ่พี่น้อง เลี้ยงสายลายอยู่ จนคุณสามีพี่อิง คุณจวดน่ะ ลาวว่าลาวบ่เคยเห็น มันใหญ่ปานนี้ ดกปานนี้จักเทื่อว่าซั่น ตั้งแต่ โอ้ย ตั้งแต่ปลูกมีต้นพลัมมานี่ คือว่าเฮาก็ดูแลมันดีเนาะ เฮาก็ใส่ปุ๋ยใส่หยังมันนำล่ะพี่น้องค่ะ พี่อิงก็ใส่เอาพวกปุ๋ยขี้งัวนั่นล่ะ เอามาไว้อยู่ใต้ต้นมันน่ะนะ สิเฮ็ดเป็นกองปุ๋ยซั่นเด้ บัดทีนี้มันก็เลยได้อานิสงส์ บัดทีนี้พุ้นเด้อ พุ้นเด้อ เทิงๆ เทิงๆ เดี๋ยวพี่อิงแพนขึ้นไปเบิ่งให้เบิ่งเทิงๆ เด้อพี่น้องเด้อ พุ้นเห็นบ่ค่ะ มันหักแหม แต่ว่าพี่อิงเอาเก็บเสร็จหมดแล้ว พี่อิงก็สิหานกิ่งเขาลงค่ะ สิให้เหลือเขาแค่ พอพี่อิงเก็บได้ง่ายๆ เอาแค่ท่วมหัวเจ้าของหน่อยๆ เนี่ย พี่อิงก็สิหานเขาลง อันนี้ล่ะพี่น้อง เอามาฝากเนาะ ว่าเฮาก็สิเก็บเป็นบางส่วนก่อนค่ะ อันใดที่เก็บได้ก็สิเก็บก่อนเด้อพี่น้อง เอาเก็บ ผู้ใดอยากเอาพริกเกลือมาจิ้มก็จิ้มเด้อค่ะ เอาไปเฮ็ดแจ่วก็แจ่วเด้อ แจ่วพริกผงข้าวคั่วเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ ค่ะ เดี๋ยวพี่อิงเก็บแล้วพี่อิงก็สิไปเฮ็ดกินจักหน่อย แจ่วพริกผงข้าวคั่วเนาะ เอาค่ะ ฝากไว้กันส่ำนี้ค่ะ มื้อนี้อากาศบ่มีฝนค่ะ มื้อนี้ เดี๋ยวก่อนอีกต่ออีกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีฝนนะ พี่อิงบ่ได้ออกมาสวนพี่อิงประมาณ 3-4 มื้อค่ะ ฝนตกติดต่อกัน เอาไป ไล่ไปให้เบิ่งสวนเด้อนะ ดอกไม้ดอกไรกะเริ่มออกดอกค่ะ กุหลงกุหลาบก็เริ่มแตกมาใหม่ อันใดที่เป็นชุดหนึ่งชุดสองก็แตกมาใหม่แล้วค่ะ ที่นี่กุหลาบที่ลงไว้เด้อพี่น้องเด้อ ฝนมันตกคักหลาย มันตกกระแทกเนาะ เดี๋ยวพี่อิงให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ พี่อิงให้เบิ่งว่ากุหลาบมัน ฝนมันตกกระแทกเนาะ นี่จ้ะ อันเนี้ยต้น อันนี้ Princess Anne เนาะ แล้วก็อันนี้ก็ Lady of Charlotte นี่แตกดอกออกใหม่แล้วค่ะ ตั้งแต่ลงไปนี่ แตกดอกออกใหม่เนาะ อีกตัวหนึ่งนี่สีแดงนี่ สีแดงสดๆ เนี่ยค่ะ ก็แตก กำลังแตกยอดค่ะ แต่ว่าฝนกระแทกมันหลายเนาะ เดี๋ยวพี่อิงให้เบิ่งเลาะๆ ไปนะคะ ฝนกระแทกมันหลาย มันก็เลยบ่เป็นตาปานใดค่ะ เจ้าซ่างมันเถอะค่ะ อันนี้ แต่นี่งามคักค่ะ งามแล้วก็หอม เป็นพวงพร้อมค่ะพี่น้องเนี่ย นี่อันนี้เพิ่นออกดอกเดียว แต่ดอกจริงๆ แล้วเขาสิต้องเป็นพวงแบบนี้ อย่ามาโดดลงเด้อ อย่ามาโดดลงเด้อค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ นี่คือที่พี่อิงซื้อต้นเก่าเขามาบำรุงเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่ เห็นบ่ พอพี่อิงใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยใส่หยังมันแล้ว มันก็อีแตก แตกใบแตกดอกออกจั่งซี้ค่ะ นี่ นี่ นี่ให้เบิ่ง นี่ค่ะ เห็นบ่นี่ พี่น้อง นี่ดอกมันใหม่มันก็สิออกมาแล้ว เพราะว่าพี่อิงสิซื้อต้นที่อันใหม่ๆ ของเขาเนี่ย มีอยู่สองต้นนะคะ ที่พี่อิงสิซื้อราคาแพงสุดนะคะ อันนี้คือต้นเก่าเขา ต้นราคา 15 ปอนด์นี่ค่ะ เนี่ย 15 ปอนด์ แต่อันนี้พี่อิงซื้อมานี่ 26 ปอนด์ มันเป็นต้นใหม่ของปีนี้นะคะ นั่นละ มีอยู่สองต้นที่พี่อิงซื้อราคาแพง 26 ปอนด์ Lady of Shalott กับต้นเนี่ยค่ะ สีขาวเนี่ย สีขาวครีมเนี่ย แล้วก็นอกนั้นก็ราคา 10 15 ปอนด์จ้ะพี่น้อง นี่เด้อ เนี่ยที่ลงไปค่ะ ต้นไม้ที่ลงไปนี่เป็นส่ำนี่ บัดทีนี้อันกุหลาบนั่นหัวฮอกหัวห้อย เพราะว่า <laughs> มันฝนพี่น้อง ฝนตก 3-4 มื้อ พี่อิงก็เลยบ่ได้ออกมาเปิดเบิ่งให้เบิ่งความคืบหน้าของสวนพุ้นละค่ะ นั่นน่ะ เนาะ บัดทีนี้พี่อิงก็สิกลับไปเก็บอันพลัมพี่อิงอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เฮ็ดอีหยังเลยค่ะ กับสวน 3-4 มื้อเนี่ย ใจสิหลุดสิขาด พี่น้องเอ๋ย คนเคยอยู่กับสวนเนาะ แล้วมันออกมาบ่ได้ ฝนมันตกหมดมื้อหมดค่ำ มื้อนี้ก็เป็นฟ้าสีเบยๆ จักหน่อย พอมีแดดนะคะ เดี๋ยวอีกจักแป๊บหนึ่งพี่อิงก็สิพาน้องๆ ไปย่างก่อน นี่ล่ะ เนี่ย นี่ค่ะพี่น้อง พาน้องๆ ไปย่างก่อน โอ๊ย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  เดี๋ยวอีกอันนึงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่ Golden Celebration Golden Celebration ของพี่อิง ออกมาอีกรอบสองแล้วเด้อค่ะเด้อ นี่เอาย่างไปเบิ่ง Golden Celebration พุ้นน่ะมันถืกฝนหลายพี่น้อง มันก็บ่ค่อยงามเด้ นี่แม่ โอ้ยเนาะ นี่ ถืกฝนกระหน่ำ กระหน่ำเซลหลาย อันพุ้นเป็นช่อเด้อ พุ้น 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 เป็นช่อเป็นพวง อันนี้กะ นางกะถืกฝนกระหน่ำเซลเนาะ โอ้ย อีป้ออีแม่เอ้ย เนี่ย โอ้ย ฝน ถืกฝนคักแฮงหลาย เอาเด้อพี่น้องเด้อ เอาละฮะนี่ พี่อิงกะสิลาพี่น้องแค่นี้ล่ะค่ะ ไว้กับน้อง Golden Celebration ของพี่อิงนี่ล่ะ อันนี้เป็นของเดวิดเนาะ เดวิดออสติน แต่ว่าเป็นพันธุ์กึ่งเลื้อยค่ะ บ่แม่นเลื้อยหลาย แต่ว่ากึ่งเลื้อยนะคะ Golden Celebration นี่หอมอ่อนๆ สีดอกเหลืองอ่อนค่ะ นะคะ เนี่ย เอา พี่อิงก็สิฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ฝากความสวยงามๆ ของกุหลาบของพี่อิงเนาะ มาเบิ่งนำกัน สวัสดีจ้า ส่งความสุขถึงกันจ้า ทุกๆ คนค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ